วันนี้จะมีคนทักหาคุณไหม เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอม วันนี้จะมีคนทักหาคุณไหม เป็นคลิปโดยรวมนะ วันนี้จะมีคนทักหาคุณไหม สามใบนะ จะมีคนทักหาคุณบ้างไหม สามดาบที่ผ่านมาคุณไม่โอเคเลยใช่ไหม คนคนนี้เขาจะทักหาคุณนะ คนเก่าๆของคุณนั่นเอง เขารู้สึกดีกับคุณมากๆคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณที่ผ่านมาคุณสองคนมีความไม่โอเคกันใช่ไหม มีประเด็นต่อกันใช่ไหม คุณสองคนต้องปรับตัวเข้าหากันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้น เขาจะติดต่อหาคุณนะพรุ่งนี้คนเก่าๆคุณเอง คนนี้ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกดีกับคุณมากๆ เวลานี้คุณสองคนต้องปรับตัวเข้าหากันนะ ถ้าเกิดว่าสองคนมีประเด็นต่อกันทุกอย่างก็จะดีขึ้น เขารู้สึกดีกับคุณนะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณด้วยนะ คนคนนี้